สวัสดีจ้า กินข้าวเที่ยงกันแล้วยัง แม่ก้อยบ่ทันได้แล้วเวียกเลย เนี่ย เฮ็ดเวียกบ้านก็ยังบ่ทันได้แล้ว ก็ฟ้าวนำส่งงานเพิ่นนำเนาะ ถ่ายคลิปส่งงานพร้อม แม่ก้อยซักผ้าบ่ทันได้แล้วเลยจ้ะ โอ้ย แต่ว่าหิวข้าว หิวข้าวเที่ยงแล้ว แม่ก้อยได้ปลาทูตัวหนึ่ง นี่ ตัวบักใหญ่เลยจ้ะนี่ ปลาทู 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 มาเด้อกินข้าว แม่ก้อยกินข้าวกับปลาทูค่ะ ปลาทูอบหม้อ บ่ได้ทอด แม่ก้อยจะบ่ค่อยเน้นน้ำมัน ส่วนมากจะใส่อบกับนึ่งเอานะจ๊ะ อันใดบ่จำเป็นก็จะบ่ใส่น้ำมัน มาเด้อ มาเด้อ ฮ้อนๆ โอ๊ย ฮ้อนๆ หิวข้าว เดี๋ยวกินข้าวไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำ ถ่ายคลิปส่งระบบเพิ่นไปนำเนาะ ทักทายเพื่อนทั้งหลายกินข้าว จักโมงแล้วเนี่ย บางคนก็บ่ทันได้กินข้าวคือกันกับแม่ก้อยแหละเนาะ ก็สิยากคือกันนั่นล่ะ มื้อใดยาก มื้อใดง่าย มื้อใดง่ายก็กินเร็ว มื้อใดยากก็จั่งมากินเอา เฮาเฮ็ดไป ดีเด้อล่ะเนาะ เฮ็ดงานส่งระบบเฮา บางเทื่อเฮาอยู่บ้าน เฮาไปไสก็ได้ ว่าแต่มีมือถือ เฮาก็สามารถเฮ็ดงานส่งเพิ่นได้ แจ่วบอง แจ่วปลาแดกคักๆ เด้อค่ะเนี่ย ผักหอม แม่ก้อยมักกินจั่งซี้ล่ะค่ะ แซ่บดี กัดพริกนำ ยังเผ็ด ควันยังออกอยู่เลยนี่ ฮ้อน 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 กินฮ้อนๆ แล้วมันแซ่บ กินไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำ มันยังบ่เสียเวลาเนาะ เวลามีค่า เดี๋ยวจักหน่อย จักหน่อยก็ไปหาคลิปเฮ็ดคลิปอีกเด้อบาดนี้ <laughs> เนาะ งานเฮาเฮ็ดไป มันไป โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้า